ด้วยภาชนะทรงห้าเหลี่ยม แบบใส Kim Woo Bin จะเลือกฉลากออกมาแล้วนะครับสี่ผู้โชคดีครับ
자, 뽑아주시죠.
และผู้โชคดีท่านแรกครับโซ
1번입니다.
บีเลอร์ โซน A
1 นาที
M
눈 마주칠 수 있는 기회를 줄게요.
พอ
이 콜라보 있으면 챔피언이실 거라고.
พูดเลย ดูจากการวอร์มเอวเขาซะก่อนนี่ดูวอร์ม
허리를 보면 아신대요. 1등 하실 것 같대요, Kim Woo Bin 씨가.
ดู ขาเขาถึงคอแล้วเนี่ย
다리가 너무 길어서 팬분의 목까지 다리 길이라고.
พร้อม
준비되셨으면
ready 5 4 3เฮ้ยเดี๋ยววอร์มไม่ใช่เรื่องจริงนี่นักกีฬาโอลิมปิกเฮ้ย
이거 올림픽 나가시는 분이에요.
วอร์ ม
이거 지금 연습이었어요.
นั่งคุยมา 5-6 ชั่วโมงแล้วมันเมื่อย
6시간 동안 앉아서 힘들으셨을 거예요.
พร้อม
다시 기회를 드릴게요.
5 4 3อ้าว
<laughs>
เอาจริงอ่ะ
네, 진 짜예요.
เอาจริงนะ
이번엔 진짜예요.
เอาจริงเลย ถ้าแพ้นะ มือก็ไม่ให้จับกอดไม่กอดไล่ลงเลย
여기서 지면은 악수도 없고 허그도 없어요.
5 4 3อยากบอกอะไรเขาไหม
<laughs> 이건 연습 아니고 진짜라고 해줘.
ถามว่ามีอะไรจะบอกเขาไหมนึกว่าจะแบบเยาะเย้ยว่าโอ้ยแพ้ไอ้นี่พูดว่าน่ารักมากเลย
한 말씀 해달라고 하니까 처음에는 막 이긴 걸로 해주세요 하다가 너무 귀여워요. <laughs>
연습 게임 아니었어요. 이겼어요.
ชนะจริงค่ะไม่ได้ซ้อม
ครับ ได้เสื้อพร้อมลายเซ็นนะครับ โอเค โอ้ ลายมือสวยมากเลยอ่ะ ลายเซ็นท่าทางจะก๊อปยากเนาะ
얼마야?
เท่าไหร่คะ
300,000 วอน
30만 원이래요.
너무 비싸.
แพงไป
3 วอน
3원이요.
너무 비싸.
แพงไป
เห็นหล่อให้ฟรี
아, 잘생겼으니까 공짜예요.
น่ารักนะเราเนี่ย Action Action โอเคนะครับพี่ เออ คุณบาปกรรม
너무 아팠대요.
คุณทำคนเป๋เลย
정신이 이상해졌대요.
นี่ เสียศูนย์
영혼이 나가셨대요.
เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นเขาให้ดู พอโดนกอดปุ๊บ
앉자마자 영혼이 나가셨대요.
อยากกอดด้วยได้ไหม
안아봐도 돼요? 라고 물어보고 계세요.
ถ้าจะพูดให้น้องภาษาเกาหลีต้องพูดว่าไงเด้พี่อยากกอดด้วยได้ไหม เด้คือเด้น้องอยากกอดด้วย
지금 한국식 발음으로 태국어를 하셨어요. 안아달라고.
พี่คิวก็พยายามจะช่วยเต็มที่แล้วคือเด้ก็ได้อยากกอดด้วยเด้
네, 네, 한국말 흉내 내시는 거예요.
เด้ โอเค บ๊ายบายนะอีดูนะ
감사합 니 다.
โอเคอ่ะเชิญเลยครับ
자.
แต่ในกรณีนี้ใช้ไม่ได้ เพราะว่าไม่รู้จะยิ้มออกตรงไหนแล้ว บางทีรางวัลในลูกสีทองน่าจะเป็นโบท็อกซ์ ตอนนี้ไม่รู้เพราะเสียสติอยู่ตั้งแต่โดนหน้าโดนหลัง